Rider Auto TV
สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ
พวกเรา
Rider Auto TV ครับ
พ่อโตครับโย
น้องออโต้ครับโย่ว้าว
<laughs> สวัสดีปีวัวครับ สวัสดี ปีใหม่ 2564 ปีวัวคึกคัก <laughs> คลิปแรกของปีใหม่นี้เรามีรีวิวของเล่นของ เฮเซ Rider เป็นหนึ่งในของหายากครับ จะมารีวิวให้เพื่อนได้ดูกันนั่นคือเจ้านี่เลย ทึบ แทน คืออะไรครับอ่านออกป่ะ
ไม่ออก ไม่รู้ภาษาอังกฤษ
<laughs> DX Sound OOO Driver Tamashii Combo Version ครับ คือ
ของที่ระลึกปะ
ของที่ระลึกพิเศษที่สร้างมา ฉลอง Movie Rider Movie ของโอ๊ตหนังโรงของโอ๊ตน่ะ เพราะว่ามันคือ Tamashii Version ร่าง Tamashii Combo เนี่ย มันคือร่างที่อยู่ในหนังโรงเนาะ ชื่อหนังโรงอะไร เดี๋ยวพ่อนึกก่อนแล้วเดี๋ยวพ่อโพสเป็นโปสเตอร์ไว้ให้นะครับ เพื่อนๆจำได้ก็คอมเมนต์ไว้ให้ด้วยแล้วกันเนาะ ออโต้จำได้ปะ
ตัวจำได้มันเป็นปีศาจเป็นงูแค่นั้นแหละ
เหรอ
ใช่
ที่โลกมันกลับด้านปะ
ไม่
เดี๋ยวกลับไปดูกันใหม่โอเคครับ
มันมีไรเดอร์เยอะๆอะ
นั่นแหละ อันนี้ก็เป็นข้างหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของเจ้าของโอสทามาชิคอมโบแบบนี้ แล้วก็เหมือนปล่อยพลังฮาโดเคนอยู่ดิ แล้วก็อันนี้ก็เป็นแขนอังนะ
อาบุเคน
นี่ DX Sound OOO Driver Tamashii Combo Version แบบนี้ครับ ข้างบนก็จะเป็นเปลวไฟแบบนี้ทามาชิจิตวิญญาณร้อนแรงเปลวไฟแล้วก็เป็นชื่อ
อุ้ย
ข้างล่างก็จะเป็นเหมือนกันนี่แหละเขียนว่า DX Sound OOO Driver Tamashii Combo Version แบบนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่ามัน มีใส่ฐานด้วยหมายความว่ามันต้องมี เสียงแน่เลย
เสียง
คือจะบอกว่า ยอมรับว่าตอนที่ไปซื้อที่ญี่ปุ่นเนี่ย คุณพ่อไม่รู้เลยด้วยซ้ำ
ท้ายโต้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ว่ามันคืออะไรครับ
ใช่ตอนนั้นโต้
คือเราเห็นว่ากล่องมันสวย
ใช่
มันเป็นแบบกล่องมันสวยมาก ก็เลยซื้อมา เข้าใจว่าตอนแรกว่ามันน่าจะเป็นแบบเป็นเหรียญ หรือเป็นแบบเป็นสแกนเดลของโอสที่เป็นแบบเสียงพิเศษเสียงนักแสดงอะไรเงี้ย ก็เลยจัดมา พอเปิดออกมาแล้ว ในกล่องมันเป็นแบบนี้ครับ
แทนแทนผิดเลยคิดผิด
แต่ ใช่ มันคือเหมือนแบบ เป็นที่ตั้งโชว์อ่ะเป็นของที่ระลึกครับ
ใช่มันมีเสียงด้วย
อ่ะฮะ นี่แบบแต่ว่ามันแจ๋วมากเลยนะ
ถ้ามันแจ๋วของจริง
คือ ในซีรีส์อื่นไม่เคยเห็นทำมาแบบนี้เนาะ
ใช่
ถ้าโอสแล้วมีอะไร โฟเซ่
เซ่
ก็ไม่เคยมีไอ้แบบอย่างนี้ออกมา Double มีเป็น memory ของจริงแต่ก็แบบมันก็ไม่ใช่แบบนี้เนาะอ่ะนี่มาเปิดดูข้างในกันครับข้างในมีอะไรบ้าง
ก็ขออันนี้ดูอันนี้ก่อนนะ
ใจเย็นให้พี่ก็ดูก่อนข้างในเนี่ยมาเนี่ยอันนี้ผมไม่ได้ใส่ห่อพลาสติกไว้ข้างในก็จะ มีตัวเหมือนเข็มขัดโอสแบบนี้
ใช่
นะครับแล้วก็มีแป้นสแกนเดิลแบบนี้ แล้วก็มีอะไรไม่รู้อีก2อย่างแบบนี้เหมือนเหรียญ
ดูว่ามันเป็นต้องเป็นเสียงเพลง
ใช่ก็มีลำโพงน่าจะมีเสียงเป็น2อันแบบนี้แล้วก็เป็นแท่นนี่ใสๆวันนี้ตอนแรกก็มองเอ๊ะอะไรมันหายไปออกมาเป็นแท่นแบบนี้ครับ
ขอดูหน่อยดิ
อ่ะ ก็จะดูอะไรก่อน
ตัวจะดู อันนี้
ดูตัวนี้ก่อน อ่ะ ถ้าประกอบเนี่ยมันประกอบสลับกันได้นะจริงๆแล้วมันจะประกอบสลับยังไงก็ได้แต่ว่าพอสลับแล้วลายมันก็จะไม่
เหมือนกัน
เหมือนกันแล้วมันจะเวลาจะวางก็จะวางลำบากเพราะว่าเขี้ยววางมันอยู่ที่เหรียญของ Imagine นั่นเองนะครับ ก็ ทีนี้ เดี๋ยวเราไปซูมดูแต่ละชิ้นอย่างละเอียดกันเลย
Go.
ไปครับแยกมาเป็น5ชิ้นแบบนี้1 2 3 4 5แบบนี้ ก็คือขอบข้าง2อันแบบนี้นี่นะครับขอบข้าง แล้วก็ตัวเมด้านทั้ง3คือทากะ มองเห็นไหม ทากะ Imagine เป็นโมโมทาโร่เป็นรูปสัญลักษณ์ของลูกท้อโมโมทาโร่แล้วก็ซ็อกเกอร์แบบนี้ก็สัญลักษณ์ของซ็อกเกอร์ แล้วก็แป้นวาง นี่เลยแป้นวางมันจะเอียงๆให้เหมือนเข็มขัดเอียงๆเดี๋ยวลองวางแป้นวางพลาสติกใสไม่มีอะไร แบบนี้นะ วิธีประกอบก็ข้างๆเข็มขัดเนี่ยมันจะมี เป็นเขี้ยวไว้ให้เห็นชัดเจนแบบนี้ครับใส่เข้าไป ปึ๊บเห็นไหมใส่ตามร่องปึ๊บแล้วลูด ฝับเข้าไป1 2หนีบขัดที่2แล้วก็3อันนี้ใส่ตามร่อง แล้วก็ปิดท้ายด้วยเจ้าตัวฝาข้างอีกอันหนึ่งแบบนี้ครับ มันก็จะตรงลายพอดี แบบนี้ แบบนี้เลย ข้างหน้าก็เป็นเหรียญ แล้วก็เป็นข้างหลังข้างหลังก็จะเป็นอย่างนี้ นะครับ นี่เป็นลำโพง ใส่ฐานแยกกันฐานกระดุมแบนอย่างละ2ก้อนกระดุมแบนก็คือเจ้าพวกนี้ คุณไหม LR 44 2ก้อนแบบนี้ครับ นี่นะ แต่ละอันก็จะมีเสียงแยกกันไปครับกดได้เดี๋ยวผมลองกดให้ฟัง เอาขอตัวไหนก่อน ทากะ ก็เป็นเสียงของเหรียญทากะแล้วก็กดอีกครั้งก็เป็นทามาชีทามาชีทามาชี ไทไรด้าทามาชีก็คือเสียง ถ้าคอมโบเสียง แปลงร่างคอมโบของเจ้าทามาชีคอมโบนั่นเองเมื่อกี้ทากะแล้วก็มาฟังเจ้า โมโมทาโร่อิมเมจินวันนี้เห็นชัดเนาะ Imagine เหมือนกัน ที่เราเห็นว่าเหรียญมันเหมือนเอียงๆแบบนี้จริงๆมันไม่ได้ผิดนะ มันจะมีเหตุผลที่มันเอียงครับ นะทามาชีแล้วกดค้างก็น่าจะเป็นเสียงเอฟเฟกต์เหมือนกันปะ เสียงมันยาวขึ้นยาวขึ้นของทากะก็จะเหมือนกัน มันเป็นช็อกเกอร์หมายความว่ากดปุ๊บ มันจะเป็นเสียงช็อกเกอร์หนึ่งทีกดอีกครั้งก็เป็นเสียงเอฟเฟกต์ทามาชิคอมโบและสุดท้ายก็จะกลายเป็นถ้ากดค้างก็จะกลายเป็นเสียงเหมือนเมื่อกี้แต่ร้องว่าเป็น ช็อกเกอร์เนาะลองดู ช็อกเกอร์ ที่มันต้องเอียงแบบนี้เพราะว่า พอเราวางบนแท่นมันจะได้พอดีครับมันมีร่องเห็นร่องไหมครับเห็นร่องนี้ไหมนี่นะกับเดือยนี้วางฟับเข้าไป แบบนี้นั่นเอง ตรงหน้าแป้นของเหรียญพวกนี้มันก็จะตรง ถ้าเฉยๆเป็นแบบนี้แต่ถ้าวางไปมันก็จะตรงพอดีเหมือนตอนแบบ เรารูดเข็มขัดอะเวลาโอ๊ตใส่เหรียญปุ๊บเข็มขัดมันก็ปุ๊บแล้วมันก็ต้องบิดลงมาแบบนี้ใช่ไหม ก่อนที่จะรูดสแกนเมทัลแปลงร่าง นะก็ทำมา ใส่ใจรายละเอียดจริงๆนะเป็นไงบ้างครับแจ๋วแม่โต้
อู้ เจ๋ว
ใช่ป่ะ เมื่อกี้ได้ฟังทันไหมครับวิธีเล่นก็คือกดค้างพร้อมกัน3อันแบบนี้ จึ้งปุ๊บ นี่ แท่งครบถ้วน
ครบถ้วน
ต่อไปอะไรต่อ ที่เห็นเนี่ยมันไม่ได้มีแค่นี้นะครับข้างใต้เจ้าตัวโอสไดเวอร์เนี่ยมันยังมีแป้นของมันอยู่นะเห็นไหมรู้สึกว่ามันขาดๆใช่ไหมแป้นมันซ่อนอยู่ข้างหลังนะ นี่เห็นไหมครับนี่เอานี่ออกมานะ นี่มันเป็นแป้นจากโอสไดเวอร์แบบนี้ นี่3ชิ้นแยกมา3ชิ้น นะครับเนี่ยผมให้ดูนะ พอเราแกะพลาสติกออกปุ๊บ มันจะกลายเป็นแบบนี้เลย แบบนี้3ชิ้นแบบนี้ นะครับ ก็จะเป็นลายของโอเซเวอร์และมีสล็อตให้เสียบกับเจ้าตัว โอเซข้างหน้าที่มันเป็นเหรียญเมดัลที่เราเห็นแล้วเนาะ ข้างหลังเนี่ยตรงนี้จะมีที่เหน็บ ไปที่เหน็บเข็มขัด ไปที่เหน็บเข็มขัดแบบนี้เลย พอพลิกนี่คือข้างหลังนะ เสียบเข็มขัดฟึบถ้าพลิกเข้ามาข้างหน้าจะเป็นแบบนี้ นี่เลย ว้าว เจ๋งไหม แล้วเดี๋ยวไปดูชิ้นอื่นกันต่อ ประกอบข้างหลังดังนั้นเวลาสมบูรณ์อ่ะมันจะเป็นแบบนี้นะ แบบนี้นี่ใส่ข้างฟับ ถ้าผมใส่ไม่ผิดมันจะใส่อย่างนี้ใส่ข้าง ปึ๊บอย่างนี้ อันนี้ใส่ตรงกลาง เดี๋ยวผมลองใส่ก่อนนะครับต้องแกะมาก่อน ปั๊บ ปั๊บแล้วผมใส่ให้ดูมันจะเป็นแบบนี้ ใส่ตรงกลางใส่ข้างหลังเห็นไหมครับเนี่ยใส่เข้าไปปั๊บ ปั๊บ ด้านนี้ก็ใส่ข้างล่างแบบนี้นะครับ พอใส่ เข้าไป เวลาใส่ปุ๊บประกอบทั้งหมดมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ แบบนี้เลยลูก นี่เลย แผ่นแท่นเห็นไหมมันจะเหมือนกับเข็มขัดโอ๊ตเวลาที่ พอเราวางบนแท่นปุ๊บเนี่ย มันจะเหมือนกับนี่ข้างหลังมันจะมีตัวสล็อกล่าง วางได้พอดีไหมครับล็อกคนนี้นะ ฝับเข้าไปพอวางปุ๊บเนี่ยพอหันหน้ามามันก็จะเหมือนเข็มขัดโอ๊ตเวลาที่ เราแบบเราบิดเข็มขัดแล้วอ่ะ
ใช่
ดูทันไหมนี่ออโต้หยิบมาให้ดูแล้วครับอันนี้เป็น DX OOO Driver การนี้ก็คือเจ้าตัวทามาชิเวอร์ชันที่เรารีวิวกันนี่เห็นไหมเวลาวางจริงมันจะเป็นแบบนี้เหมือนกันเลยแป้นแบบนี้ นะครับ
เป็น
เพราะว่าถ้าจริงแล้วเข็มขัดมันจะเป็นแบบนี้แต่พอใส่เหรียญไปแล้วแล้วสแกนมันจะปึ๊ก ถูกไหม
มันจะติ้งติ้งติ้ง
ติ้งติ้งอ่ะ นี่นะข้างหลังก็จะคล้ายๆกันแบบนี้ เจ๋งไหม
แย่
นี่เต็มรูปแบบแบบนี้เดี๋ยวเรามันจะมีตัว สแกนเมดัลอีกอันหนึ่งเดี๋ยวค่อยดูตอนจบให้มันแบบครบเซตทีเดียวเนาะ ต่อไปพวงกุญแจเมดัล ทั้งสองอันทั้งของโอเวอร์ทามาชิคอมโบแล้วก็ตัวอังนะ ออโต้ชอบอันไหนมากกว่ากัน
อันนี้
ทามาชิคอมโบใช่ไหมแต่ตัวพ่อชอบอังอ่ะเพราะว่าแบบนี่ไงเพราะพ่อชอบที่พ่อบอกพ่อชอบกางเกงใน